สวัสดีค่ะ แพรวจาก หกสิบหก property นะคะ วันนี้แพรวพาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านเช่าค่ะ ที่อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ใกล้กับคูเมืองมาก แล้วบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับถนนสามล้านนะคะ สามารถเดินทางสะดวกค่ะ บ้านนี้เป็นบ้านเช่าที่ราคา สองหมื่น บาทนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จะแบ่งเป็น สอง หลังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ พอเราเข้ามาเนี่ยตัวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ ตรงโรงจอดรถเนี่ยค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นรถคันเล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ประตูรั้วจะทำมาจากประตูไม้นะคะ เราจะแบ่งกันเป็นสองหลัง ก็คือหลังแรกเนี่ยก็จะเป็นหลังนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตัวบ้านน่ะทำมาจากไม้สักจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวพื้นบ้านทำมาจากไม้ไม้หน้าแข็งค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะ เราสามารถเข้าได้สองทางนะคะ จะเข้าได้ทางที่เรามากับทางด้านข้างตรงนี้ค่ะ กับด้านข้างตรงนี้นะคะ คือถ้าเดินเข้าไปเนี่ย เราก็จะไปเข้าตรงห้องน้ำอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นแรกกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวอาคารซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตรนะคะ ก็จะทำมาจากเป็นไม้ทั้งหมดเลย ก็จะฟีลแบบว่าธรรมชาติ เวลาใครที่ต้องการพักผ่อนอะไรเงี้ย เราก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ มาทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะคะ จริง จริงๆแล้วส่วนตรงนี้นะหน้าบ้านสามารถเห็นวิวสุเทพได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกแล้วมันก็จะเป็นหมอก เราก็เลยจะมองไม่เห็นแถวนี้จะเดินทางสะดวกค่ะ เวลาเราต้องการเข้าในเมือง หรือว่าไปเที่ยวที่ถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เดินเอา ตรงหน้าบ้านเราก็จะมีเก้าอี้ไว้แบบนั่งเล่นนะคะ ตัวประตูก็จะเป็นประตูแบบทรงไทยนะคะ เราเข้ามาเนี่ย ตัวบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณนะนะคะ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ หน้าก็จะกว้าง สี่ เมตร ลึกก็จะประมาณ สิบ เมตรค่ะ ตัวด้านศาลาก็หน้ากว้างประมาณ สี่ เมตร ลึกประมาณ ห้า เมตรเหมือนกันนะคะ เข้ามาเนี่ยพื้นเขาจะปูเป็นพื้นปูน แล้วก็ปูกระเบื้องด้วย ตรงนี้จะเป็นโซนของแบบบริเวณนั่งเล่น ก็มาพักผ่อน แล้วเนี่ยก็จะใช้เป็นจัดไม้สักนะคะ เก้าอี้ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงาน ก็ทำบ้านเนี่ยเราจะตกแต่งสไตล์ไทย แล้วก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่เยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ที่มีหน้าต่างคือเราจะเห็นวิวข้างนอกได้ด้วยเหมือนกัน แล้วเขาก็จะ private ด้วย เพราะว่าด้านข้างเนี่ยคือเขาจะปิดรั้วไว้ เวลาเราพักอาศัยอยู่ที่เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะคนอื่นจะมองเห็นอะไรเงี้ยนะคะ มาดูด้านหลัง โซนด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนห้องครัว ซึ่งเขาก็มาพร้อมหมดทุกอย่างเลยตั้งแต่เครื่องทำครัวต่างๆ แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำที่แพลบอกว่าสามารถเข้ามาจากด้านข้างของตัวบ้านได้ จะเป็นโซน ห้องน้ำแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนะคะ อยู่ตรงด้านซ้ายมือค่ะ ข้างบน แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองนะคะ ชั้นสองเนี่ยจะมีห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ ประตูก็เก๋มากแบบสไตล์ไทยที่มีแบบตะแกรงอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราสามารถมองเห็นข้างนอกได้ แล้วก็มีห้องประตูอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีสองประตู เตียงจะเป็นเตียงขนาด king size ค่ะ แล้วก็เตียงจะนุ่ม ไซส์เตียงความนุ่มเนี่ยก็จะเป็น standard สำหรับฝรั่งต่างชาติอะไรอย่างนี้ด้วย ก็จะไม่แข็งเกินเกินไป ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ซึ่งเราก็เปิดปิดได้ แล้วเขาก็มีมุ้งลวดให้ ก็กันยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประตู ที่เราจะ ออกไปตรงระเบียง นี่เราก็จะเห็นวิวจากภูเขาจากตรงนี้นะคะ ดอยสุเทพ เราก็จะชิลมาก เพราะว่าตัวระเบียงเนี่ย มันก็จะกว้าง แล้วก็เราสามารถนั่งจิบกาแฟตอนเช้า ชมวิวไปก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพาจะพาทุกคนเข้าไปดูโซนของตัวห้อง นั่งเล่น ตัวห้องนั่งเล่นเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นโถงอะค่ะ เหมือนห้องโถงที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรืออะไรที่จะมีกระจก เราก็สามารถแต่งตัวได้อยู่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตู้เก็บของ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้า โซนตรงนี้นะคะ คือเราสามารถใช้ผ้าเนี่ยมาปิดตรงนี้ได้ หรือว่าแขวนไปแค่นี้ก็ได้ แล้วก็วางตรงนี้เป็นชั้นก็ได้ค่ะ นี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งพื้นก็จะต่างระดับพอสมควร เพราะว่าเราจะใช้จากไม้เนาะ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นพื้นปูนนะคะ เข้ามาละเขาก็จะแบ่งแยกชัดเจนเลยระหว่างโซนอาบน้ำที่เป็น wet zone แล้วก็เป็น dry zone อยู่ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์สุขภัณฑ์ต่างๆเขาก็ใช้โอเคเลย แล้วก็นี่ มันก็เก๋สำหรับคนชอบเอ่อล้านนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ตู้เสื้อผ้าได้อีกเพิ่มเติม ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็ได้ เพราะว่าเราก็จะมีม่านปิดไว้เหมือนกัน มีกระจกให้ส่องตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็เดินทางสะดวกแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวเมืองมากๆเลยนะคะ ใครเนี่ยที่สนใจนะคะก็ติดต่อเรามาได้ที่ 66 property นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยที่สำคัญเห็นวิวภูเขาด้วย เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย สวัสดีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ